อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงรอมฎอนการีมนะครับในรายการรอมฎอนไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำตลอดเดือนรอมฎอนนะครับและช่วงนี้จะเป็นช่วงแนะนำองค์กรที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำและพูดคุยนะฮะกับชมรมวิทยุภาคมุสลิมและเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านประธานชมรมท่านอาจารย์สมยศหวังอับดุลเลาะห์ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์ครับชมรมวิทยุภาคมุสลิมเนี่ย ผมจำความได้ว่าพอผมเริ่มเข้าสู่วงการนะฮะในเรื่องของสื่อสารเนี่ย
ครับ
ก็ได้ยินแล้ว
ครับ
จริงๆอยากให้อาจารย์ท้าความสักนิดหนึ่งว่าชมรมวิทยุภาคมุสลิมเนี่ยมันมีกำเนิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ เออจริงๆชมรมวิทยุภาคมุสลิมผมเองก็ได้ยินมาตั้งแต่พอจะจำความได้โตๆนี่นะครับ
ครับ <laughs> ใช่ใช่
เออเดิมเนี่ยจะมีการจัดรายการวิทยุนะครับพี่น้องมุสลิมเราคุณเยือนนะบ้านนา
อือฮึ โอ้โห
คุณจำลองหวังเกษมจัดรายการเขาเรียกเพลงมาเล
น้ำใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อาหรับมาเลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เออจนกระทั่งวันหนึ่ง
อืม
นะครับมีนักวิชาการร่วมสมัย
อ่าครับ
ซึ่งอยู่ในแวดวงของของของสื่อวิทยุเนี่ยนะครับคือ
ครับ ครับอืมอืม
ท่านอาจารย์ชาชาลีคุรุสวัสดิ์
ชาลีคุรุสวัสดิ์ครับอืม
นะครับ ท่านก็เลยมันได้มาจิบน้ำชากันแล้วก็คิดกันว่าเอ๊ะต่างคนต่างทำเราน่าจะมาคุยกันมารวมกัน
อืมอืม อ่าฮะ อ่า มารวมกันดีไหมอืม
นะครับเมื่อมารวมกันแล้วก็เลยตั้งชื่อชมรม
ครับอ๋อฮะฮะ
แล้วจะ ชื่อชมรมอะไรดี
เออ
นะฮะชมรมอะไรดีก็คือการจัดรายการวิทยุก็ใช้ชื่อว่าชมรมวิทยุ
ครับ อืม
แล้วก็ที่จัดกันก็ในกลุ่มของมุสลิมก็ตั้งชื่อว่าชมรมวิทยุภาคมุสลิม
อืม
นะครับจึงได้เชิญนักจัดรายการนี้มารวมกัน
มารวมกันอืม
มารวมกัน นะครับไม่ใช่ต่างคนต่างทำแล้ว
ครับ อืม
แล้วก็เมื่อมารวมกัน ตรงไหนแล้วเวลาใดที่น่าจะเหมาะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าในช่วงในโอกาสแห่งเดือนรอมฎอนเนี่ย
อ่า ถ้าย้อนกลับไปเป็นเวลาสักเท่าไหร่แล้วอาจารย์
อืม โอ้น่าจะ
สามสิบกว่าปีสี่สิบ
กว่าครับสี่สิบปีกว่าด้วย
เหรอฮะ
ครับผมเพราะว่าหลังจากที่ผม
อืม
กลับจากเอ่อซาอุดิอาระเบียนี่ก็สามสิบปีแล้ว
ครับ อ๋อฮะ
แล้วก่อนหน้านั้นอีก
กลับมานี่มีแล้ว
อีกสิบกว่าปีมีแล้วซึ่งมีอยู่แล้ว
เราก็ยังเป็นผู้ฟังอยู่ตอนนั้น
ใช่ครับใช่ใช่ฮะกลับมาจนกระทั่งเออได้รับเชิญให้ไปร่วมเป็นวิทยากร
<laughs> ใช่ไหมฮะ ครับครับ
อะไรเงี้ยนะฮะในปีสามสองอ่ะ
อืม อ๋อก็เด็กได้มีโอกาสเข้าไปคลุกคลีเอ่อแล้ว
นะฮะ ใช่
เราทำเนี่ยปีนี้นะก็ยังคงจัด
ครับ
รอมฎอนเหมือนกัน
อินชาอัลลอฮ์
ครับผมฮะแล้วเราได้วางยังไงครับอาจารย์ปีนี้
ครับครับ เออโชคดีนะอัลฮัมดุลิลละห์ที่เรามีแม่งาน
ครับ อือฮึ
ซึ่งเป็นเรียกว่า หัวหน้าฝ่ายรายการเนี่ย
อืม
คือท่านอาจารย์ชริฟศรีเจริญ
อ๋อครับผม
ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรีนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอมฎอนเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่เขาฟังเนี่ยกลุ่มผู้สูงอายุนะ
<laughs> ใช่ ฮะ ครับ อืม
เรียกว่ากลุ่มสวเนี่ยอยากจะเรียนว่าเราต้องต้องขอขอบคุณทางเจ้าเจ้ากรมนะ
ฮะ เออ ครับครับ
กรมการพลังงานทหารเนี่ยที่เขามีความผูกพันเห็นความสำคัญถึง
อืม อืม ครับ
วิทยุรอมฎอนของเราเนี่ย
ครับ
นะครับ
ครับ
ใกล้ๆจะจะจะครบรอบปีเนี่ยจะมีการทวนกันปีนี้ทำไหม
อ๋อครับผม
คือคือจัดเตรียมไว้ให้
ซึ่งท่านก็เป็นห่วงแล้วนะอ่าเพราะท่านก็พร้อมที่จะช่วยกันสนับสนุน
ใช่ ใช่ใช่เราก็มีหนังสือใช่ ใช่ซึ่งซึ่ง
อืม
ก่อนหน้านั้นนี่ท่านผู้หญิงสมรภูมินรงค์นี่ก็จะเป็นผู้
อ่าครับผม ครับประสาน
มีหนังสือขอและหลังจากที่
อืม ครับขอไป
ท่าน ถึงกับ อนิจกรรมแล้วนะครับเสียชีวิตแล้วก็มีอาจารย์ชริฟ
ครับ อืมฮะ
นะฮะ
อืม
ต่อเนื่องสารสารต่อ
ครับ ครับผมอาจารย์ฮะคนที่ติดตามรายการเราอยู่ว่าเอออาจจะมีคนที่เคยฟังและถ้าสมมติไม่เคยฟังอยากจะฟังรายการในช่วงรอมฎอน
ครับ
อาจารย์จัดเวลาช่วงไหนยังไงสถานีอะไรขอย้ำไหม
ก็เป็นสองช่วง
อ่าสองช่วงครับ
ช่วงนะเขาเรียกเราเรียกกันว่าสองภาค
ครับ
ภาคแรกกับภาคดึก
ครับ
ภาคแรกก็ห้าโมงเย็นครึ่ง
เออ
ก็สิบเจ็ดสามสิบ
สิบเจ็ดสามสิบฮะ
ถึงสิบเก้านะฮะเอ่อ
ครับ เรียกว่าช่วงเวลาละศีลอดเลยแหละท่านฟังนี่ท่านรู้เวลาละศีลอดเลยแหละแน่นอนอ่าทำดีละฮะ
อ่าฮะฮะ ใช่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  ใช่ใช่ใช่ ก็ก็ช่วงนั้นก็ก็บอกเวลาละศีลอด
อืม
แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็ตีหนึ่งครึ่งถึงตีห้าครึ่ง
ครับ ก็แสดงว่าช่วงบอกอาซานซุปเหมือนกัน
ใช่ฮะ
อ่า
เริ่มต้นถือศีลอดแล้วก็ละศีลอดทั้งสองช่วง
ครับ <laughs> ครับผมฮะเพราะนั้นก็เป็นจุดดีเพราะว่าบางทีธรรมชาติของของพี่น้องมุสลิมเราเวลาจะละศีลอดเนี่ยมักจะฟังละ
ครับ
ว่าเอ๊บอกได้เวลาอาซานหรือยังเพราะฉะนั้นวิทยุชมรมวิทยุภาคมุสลิมนะ
ครับครับ ครับ
เราใช้ชื่ออะไรครับรายการ
ใช้ว่าวิทยุรอมฎอนของชมรมใช้วิทตรงๆเลยฮะ
อ๋อวิทยุ ตรงๆเลย อืม
วิทยุรอมฎอนของชมรมวิทยุภาคมุสลิม
อ๋อ ครับผม
แล้วก็คลื่นก็ เอ เอ็ม เจ็ดเก้าสอง
อืม เอ เอ็ม เจ็ดเก้าสอง นะครับ
แล้วก็ สองสาม ปีมานี่เรามี Facebook Live ด้วย
เอาละครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์สมยศหวังอับดุลเลาะห์เป็นอย่างสูงนะครับอาจารย์ครับไว้โอกาสหน้าอินชาอัลลอฮ์เราคงมีโอกาสมาคุยกันในวาระอื่นๆครับผมท่านผู้ชมครับรายการรอมฎอนไทม์นะครับในช่วงของรอมฎอนการีมวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมสมานงามขนงและท่านอาจารย์สมยศหวังอับดุลเลาะห์ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ครับ อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์